สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้ออีกแล้วนะครับ กับคนหาปลาราษีครับ แล้วก็สวัสดีตอนเช้าลงเลยเนาะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมมาใส่เบ็ดไว้ครับ ใส่เบ็ดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ครับ ติดเวียกติดงานก็เลยลงมาใส่เดิกแน่เนาะครับ ใส่ค่ำแน่ครับพี่น้อง ครับ ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับพี่น้อง ครับ เบ็ดก็ 90 หลังครับพี่น้อง ครับ สิพาพี่น้องเฮามาลุ้นตอนเช้าเนาะครับ อยู่กุดน้ำใสเฮาครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยเนาะครับพี่น้อง กับเบ็ดเหยื่อปูเนาะครับ เพราะเบ็ดเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ เบ็ดตราปลาดาวเบอร์ 12 ครับ เอ็น 60 70 ปอนด์นะครับ พี่น้อง ครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตี 5 ครึ่งนะครับ ออกมาอากาศเย็นครับ มีลมแน่เนาะครับ พี่น้อง ลมหนาวเฮาเนาะครับ ครับ โซนนี้ชาวบ้านมาใส่หลายกันนะครับ เพิ่นมาใส่เบ็ดนอนคืนกันนะครับ เป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ กะปูก็บ่ค่อยเห็นใส่กันเนาะครับ ครับ อันนี้ผมสิใส่แช่ไว้พี่น้อง แช่ไว้ 2 มื้อนะครับ จั่งกู้ครับ ครับพี่น้อง หลังแรกจมน้ำครับ มาเบิ่งว่าสิอยู่บ่นะครับ โอ้ย เสร็จอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังแรก เอ้า โอ้ย โอ้ย ตายไวแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ อู้ ใส่งามพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ครับ แต้มแรกเขาตายครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะครับ สิได้เสียบเหยื่อ หมานแล้วครับ จังสี่ก็ครับ ครับพี่น้อง หลังแรกก็กินเอาสะเลิกเลยเนาะครับ ครับ วิธีการเกาะเหยื่อนะครับ อากาศเย็นครับเช้านี้เฮา ครับผม ลักษณะนี้ครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้อง เบ็ดขาดครับ ขาดสองหลังนะครับ หลังนี่ก็ขาด หลังนั่นก็ขาดนะครับ ผมก็บ่แน่ใจหยังคือกันนะครับ เพราะหยัง ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ ครับพี่น้อง หลังนี้กินบ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อครับ ครับพี่น้อง หลังข้างหน้าจมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ โอ้โห มื่น โอ้ย บ่อยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองหลังติดเลย กินบ่อยู่ หกแห้งครับพี่น้อง กินไม่อยู่ เสียบเหยื่อไปครับ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้อง หลังนี่ปลาหมุนเลยเนาะครับ อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย ช่วงเงียบๆ โอ้ย อยู่นะ บ่อยู่พี่น้อง เอ้า บ่อยู่ครับ โอ้ย ครับพี่น้อง หลังนี้ก็กินบ่อยู่เนาะครับ เอ้า มื้อนี้มันเป็นมื้อหยัง <laughs> ปลากินบ่ค่อยอยู่เนาะครับพี่น้อง สี่ห้าหลังแล้วครับ ครับพี่น้อง เช้านี้ปลากินบ่ค่อยอยู่เลยเนาะครับ โอ้ หลายหลังครับ สี่ห้าหลังนะครับ กินบ่ค่อยอยู่ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่แหละครับ แต้มแรกนะครับ ครับ นี่ข้างหน้าคือกุดน้ำใสเฮานะครับ ครับ ย่างมาไกลเลยครับพี่น้อง ยังเงียบอยู่เนาะครับ ครับ เบ็ดยังเหลือหลายครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับพี่น้อง เหยื่อหล่อนครับพี่น้อง โอ้ย ครับ อากาศเช้าๆ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ย ลมเย็นสบายครับ ปลาค่อนข้างสิหลุดเร็วครับ เพราะหญ้ามันหลาย หญ้ามันฮกครับพี่น้อง ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้อง ยังบ่มีแต้มเลยเนาะครับ โอ้ย ครับ ลมแฮงครับพี่น้อง ครับ ก็บรรยากาศช่วงเช้าเฮานะครับ ที่กุดน้ำใสครับ <coughs> กินหลายเทื่อ กินหลายหลังนะครับ บ่อยู่ ครับ เหยื่อก็หล่อนหลายครับพี่น้อง <coughs> ปลาเป้าแหบดากมันครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เหลืออยู่หลายหลังอยู่เนาะครับ ครับพี่น้อง ในที่สุดหลังนี้ก็มีอาการแล้วครับ <laughs> ย่างมาจนเบ็ดสิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวตรงไหน ยืนโฉมหน่อย โอ้ย คอหน่อยพี่น้องเอ้ย เอ้า พอมีแต้มอยู่ครับ ครับพี่น้อง ใส่ปนนะครับ <laughs> มาอีกแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวเก็บกันนะครับ ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งหาบ่เห็นครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งมีอาการครับ หลังคูนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่ครับว่าสิใหญ่ส่ำใดเนาะครับ โอ้ ใส่สวยพี่น้อง โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาแล้วพี่น้อง โอ้ ใส่โล ใส่โล โอ้ย ใส่โลมาแล้วพี่น้อง อื้อหือ ครับพี่น้อง โอ้ ใส่โลครับ ครับพี่น้อง ครับ คอใหญ่ใส่โลครับ น่าจะได้โล โลครึ่งได้ครับ ใหญ่แฮงอ้วนแฮงครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง หาอีกเบ็ดอีกคันหนึ่งก่อน ครับพี่น้อง อีกคันหนึ่งงอมาพี้ครับ โค้งเข้าฝั่งเลยเนาะครับพี่น้อง อยู่บ่เนาะตอนนี้ โอ้ อยู่พี่น้อง อยู่ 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 อยู่แต่บ่อยู่ สวยกันครับ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว สองหลังคู่เด้อครับพี่น้อง ครับ งามๆ ครับตัวนี้ ครับ 4-5 ขีดนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะครับพี่น้อง โอ้ย จังซี่นะครับ นึกว่าแต่สิพลาดนะครับ หลุดมาหลายหลังครับ ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อนะครับ เหลือหลายหลังอยู่ครับ ครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ ลงเงียบเงียบเงียบอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่สวยบ่ น้ำมันตื้นนี่ครับ โอ้ ใส่สวยพี่น้อง มาแล้วครับ อีกแต้มแล้ว ครับ โอ้ย อ้วนครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย นึกว่าแต่สิพลาดนะครับพี่น้อง ถือว่าหมานครับ เดี๋ยวเก็บไว้เนาะครับ ครับพี่น้อง โซนนี้เหลือบ่จักหลังนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าสิมีแต้มอีกบ่เนาะครับ ก็เหลือฝั่งป่ายูคาประมาณ 10 หลังนี่เนาะครับ ครับพี่น้อง หลังข้างหน้ามีอาการนะครับ ม้วนลงเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิอยู่บ่เนาะครับ ฝั่งนี้หลังสุดท้ายนะครับ อุ้ย จมคักจมแน่ สิอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือบ่ยุบยับยุบยับล่ะ โอ้ย บ่อยู่อีหลี อยู่บ่ เห็นหมากเบ็ดแล้วพี่น้อง บ่อยู่ครับ โอ้ย เสียดาย หลุดเร็วครับ ปลามันหกเนาะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับ พี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับ ฝั่งป่ายูคา ผมคิดว่าปลาน่าจะขึ้นมาเล่นอยู่นี่นะครับ เพราะมันเป็นฮอยต่อกันครับพี่น้อง ครับ ขึ้นมาอยู่เนาะครับพี่น้อง ครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่เนาะครับ ฝั่งป่ายูคาเฮา ครับ หลังนี่ก็เหลือแต่กระดองพี่น้องเอ้ย เหยื่อกัน สวบถือกระดองบ่ โอ้ แตกอยู่นะ ครับ ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง ปลายูคาเฮาตายครับแต้มนี่ เอ้ย ครับ สวยๆ แล้วครับพี่น้อง ถือว่าหมานครับ ตายใหม่ๆ ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเก็บกันนะครับ ครับพี่น้อง ฝั่งป่ายูคาเฮาก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเนาะครับ ครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดแล้วแล้วเนาะครับ เมื่อคืนก็มาใส่เบ็ดทุ่มกว่านะครับ แล้วก็หาย่างจับปูนะครับ ก็ใส่แล้วก็ประมาณ 4 ทุ่มครับพี่น้อง ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับพี่น้อง ครับ อยู่นี่ก็เถียงเก่านะครับ ที่ว่ามาเฮ็ดคลิปที่ว่าใส่เบ็ดได้ปลาเข็งหลายๆ นะครับ <laughs> เดี๋ยวงูกินดีเนาะครับพี่น้อง อยู่แถวนี้ ตอนนี้ก็น้ำลดแห้งลงแล้วครับ ครับ ครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะครับพี่น้อง ประมาณ 4 โลนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆงามๆเนาะครับพี่น้อง ไซส์น้อยมีบ่จักโตครับ ครับผม ก็แดดออกไวครับพี่น้อง ก็อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับ ลมอวยแล้วเนาะครับ ก็ปลากินปูดีครับพี่น้อง ก็เบ็ดค่อนข้างสิหลุดหลายครับ หลุดหลายนะครับ ปลามุ่นหมดแล้วครับ สามสี่หลังเอาบ่ได้ ขาดอีกสองหลังครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง ก็ถ้ามักคลิปนี้หรือเบิ่งคลิปนี้จบแล้วนะครับ พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ครับ ใครดีก็ฝากกดติดตามนะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิบ่ได้พลาดคลิปที่ผมลงนะครับ พี่น้อง ครับ ฝากนำแน่ด้วยครับ พี่น้อง คนหาปลาราศีครับ ก็นี่นะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานะครับ น้ำแก่งท่วมนะครับ ก็อากาศก็แดดออก แต่อากาศก็ถือว่าสดชื่นครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าอยู่ไส เดี๋ยวจั่งไปลุ้นนำกันเนาะครับ นี่ครับ กุดน้ำใสเฮา ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ครับ